สวัสดีครับพบการ test เกม Poco X7 Pro วันนี้เราจะเล่น Solo Leveling เหมือนเดิมนะครับ ตัวแปรต่างๆในการ test แบบ TuTechTalk จะทำไว้ด้านล่างตลอดการเล่น ส่วนตัวแปรอื่นก็คือแบตเตอรี่เต็มร้อยโชว์ CPU usage ความร้อน frame rate real time ใส่เคสเล่นและก็จับเวลาไปด้วย ก่อนอื่นมาดูที่การตั้งค่ากราฟิกก่อนครับ เราจะปรับสุดหมดทุกอย่างเลย เหมือนที่เคย test ไว้ครั้งก่อน frame rate เป็น 60 นะครับ ที่เหลือก็อย่างที่เห็นนี่เลย ประมาณนี้ครับ ส่วนเกมเทอร์โบก็จะใช้เป็น AI Boost ไปตลอดคลิปนี้นะครับ ไปพบกับช่วงแรกเลยดีกว่าครับ โอเคครับผม Solo Leveling นะครับ ช่วงแรกกับ Poco X7 Pro ช่วงแรกจะเล่นแบบไม่อัดหน้าจอก่อนนะฮะ อุณหภูมิเริ่มต้นตอนนี้ 36.7 นะครับ ส่วน CPU เสร็จ100เลยฮะ มากินเครื่องไหนอย่างนี้ frame rate ยังอยู่ที่
Time to warm up.
50 ปลาย 60 อยู่ครับ ย่ากดไปเรื่อยๆฮะ combat ช่วงแรกที่ไม่อ่านหน้าจอเงี้ยจะกดมือไปก่อนนะครับ พอช่วง 2 ช่วง 3 เนี่ย เดี๋ยวจะให้มัน auto ต่อสู้ไปเลย เวลาเดินปกตินี่ก็ 59 60 นะ แต่เข้า fight ไม่ถึงอยู่แล้วฮะ ย่า ไอ้ไง โหเวลาไม่พอเหรอ ปุโรหิตกอบลินฮะ ทันไหมเนี่ย จ้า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  ย่ามั่วครับกดไปเรื่อยๆ กดไปมั่วๆฮะ เดี๋ยวก็ชนะเอง
I can't believe I made this kind of mistake.
หวาย ไม่ชนะฮะ ออก เดี๋ยวสู้ใหม่ มา มันมีจำกัดเวลาด้วยก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ปกติไม่เล่นเกมนี้อยู่แล้วครับ หลังจากที่ test คราวที่แล้วไปก็ไม่เล่นเลย เวลาเข้า fight เนี่ย ชัดเจนเลยเห็นไหมเหลือ 40 เอง แต่นี่เราปรับสุดด้วยฮะ ซึ่งวุ้มไป เหลือ 20 กว่าวิจะทันไหม เอาดิ อัดเข้าไปเรื่อยๆ ไม่ทันอีกละ ให้มันเล่น auto ดีกว่าครับ กด auto ไปเลย จัดไปฮะ มาดู frame rate กันดีกว่า 45 นะฮะ 40 45 เวลาเข้า fight ประมาณนั้น พอเล่น auto แล้วมันต่อสู้ได้เร็วกว่าเราเยอะเลยนะ เกมเนี้ยมันกินกราฟิกเยอะฮะ เล่นมาแค่ 8-9 นาทีตอนเนี้ย ไป 44 กว่าแล้วอุณหภูมิ ตัวเกมเทอร์โบก็น่าจะ drop frame ลงมาให้เหลือประมาณ 45 ครับ ตามสูตรของ Poco gen นี้
Okay.
เดี๋ยวจบ fight นี้ก็พอดีครับ สรุปช่วงแรกกัน
Cut you in an instant.
โอเคนะ นี่ขนาดปรับสุดยังรักษา frame rate ไว้ที่ 40-45 ได้ตลอดอย่างเงี้ย เคลียร์ โอเค ไปสรุปช่วงแรกกันดีกว่าครับผม ช่วงแรกนะครับ Solo Leveling กับ Poco X7 Pro เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่อัดหน้าจอ Frame Rate Average อยู่ที่ 49.2 นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างสูงอยู่ ดูที่กราฟประกอบไม่นิ่งเอาซะเลยครับ frame rate อยู่ที่ 50-60 ประมาณ 5-6 นาทีนะฮะ แต่ว่ามันเป็น 50-60 แบบไม่นิ่งฮะ เดี๋ยวก็ลงไป 40 40 กว่าขึ้นมา 50-60 ประมาณนี้ แล้วพอหลังจากนั้นพอความร้อนขึ้นถึงระดับหนึ่งมันก็ลงไป 45 ยาวๆเลย ดูจาก frame time ประกอบก็ค่อนข้างสอดคล้องครับ frame time ค่อนข้างสูง frame rate ก็ไม่นิ่งอย่างที่เห็น ในส่วนของอุณหภูมิครับสูงสุด Max อยู่ที่ 44.3 ก็ประมาณนี้แหละของ Poco X7 Pro ส่วนการกินพลังงานอยู่ที่ 6.47 วัตต์ average เรียกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ที่เล่นแบบไม่อัดหน้าจอ CPU usage ประมาณ 70 เองครับ เดี๋ยวไปต่อกันช่วงที่ 2 เลย โอเคครับผมช่วงที่ 2 นะครับ Solo Leveling กับ Poco X7 Pro ปรับสุดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่คราวนี้อัดหน้าจอไปด้วย
You can't avoid it!
อย่างที่บอกครับให้มันเล่น auto ไปเลย เรามาดู frame rate กันดีกว่า แต่เกมเนี้ยค่อนข้างเสียงดังเลยนะ ผมเปิดประมาณ 85 พอครับเสียง ไม่ได้เปิดเสียง 90 เหมือนที่ test หลาย ๆ เกมที่ผ่านมา ลงไปถึง 30 นะ เวลา fight เนี่ย
Leave it to me. You're an unworthy opponent.
เรียบร้อยไหม ด่านต่อไป มา ความสัมพันธ์ที่รู้กันดี นี่นะครับ เกม Turbo ใช้ AI Boost มาตลอดอย่างที่บอกตอนต้นคลิป
Too slow.
Victory อีกแล้วเหรอ เร็วจังเลย ไปต่อ การเปลี่ยนแปลง จังหวะระหว่างฉากเนี่ย มันก็จะประมาณ 50 ปลาย 60 นะ แต่พอเข้า fight มันไม่ไหวจริงฮะ เนี่ยเมื่อกี้หล่นลงไป 20 กว่าเห็นด้วย กินกราฟิกเยอะจริงๆ เกม Solo Leveling ครับลินเอาอีกแล้วตัวเดิมเนี่ย เดี๋ยวช่วงที่ 3 เราค่อยไปปรับกราฟิก ลงมาดีกว่าครับ แล้วติดพัดลมด้วย ดูซิว่ามันจะนิ่งกว่านี้ได้เท่าไหร่ เบรก เคลียร์อีกแล้ว แต่เจ๋งดีนะ เกมนี้ มีเนื้อเรื่องให้ดูเหมือนเป็น มังงะเลย ป่ะ ผ่านมา 18 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวจบไฟนี้ก็ ไปสรุปช่วงที่ 2 ดีกว่า X7 Pro เนี่ยมันคุมความร้อนค่อนข้างดีนะฮะ ต่อให้เราอ่านหน้าจอไปด้วยเห็นไหม มันจะอยู่ที่ 44 กว่า มันจะขึ้นไป 45 ยากนิดนึงนะ อุณหภูมิ รุ่นนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมาก ทั้งเรื่อง frame rate frame time แล้วก็ความร้อนการบริโภคพลังงาน
Leave it to me.
ถ้าใครใช้ gen ที่แล้วเรามาใช้ gen เนี้ยจะรู้เลยว่ามันมีการพัฒนาขึ้น ตอนนี้อุณหภูมิไปเกือบ 45 เนี่ย frame rate ก็จะถูกล็อกไว้ที่ 45 เฟรมนะฮะ แต่พูดตามตรงนะ เกมเนี้ย ภาพมันก็ไม่ได้สวย เวอร์อะไรนะ ถึงขนาดต้องกินกราฟิกขนาดหนักแบบเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เคลียร์
It was a good.
ไปสรุปช่วงที่ 2 กันดีกว่าครับผม ช่วงที่ 2 นะครับ Solo Leveling กับ Poco X7 Pro เล่นแบบปรับสุดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่อัดหน้าจอไปด้วย Average Frame Rate อยู่ที่ 45.6 นะครับ ลดลงมาจากช่วงแรกไม่เยอะเท่าไหร่ ดูจากกราฟประกอบก็จะเห็นว่าก็ประมาณเดิมครับ คือมันไม่นิ่งหรอก 50-60 แล้วก็ลงมา 40 20 30 เฟรม มีให้เห็นตลอดครับ ยืนยันได้จาก frame time เนี่ยฮะ ไม่ลื่นครับ ความเสถียรและต่อเนื่องของ frame rate ไม่เท่าไหร่เลยครับเกมนี้ ซึ่งก็ไม่แปลกอยู่แล้วครับ เพราะว่าขนาดเล่นไม่หน้าจอยังหนัก พอเราอัดหน้าจอไปด้วย มันก็ยิ่งกินเครื่องหนักเข้าไปอีก อุณหภูมินะครับ Max อยู่ที่ 45.1 ก็ขึ้นมาจากเดิมอีกนิดเดียว การกินพลังงานอยู่ที่ 6.18 วัตต์ average ก็พอๆกันเหมือนกัน CPU usage เนี่ยขึ้นมาจากช่วงแรกแค่นิดเดียวเองประมาณ 70%ครับ โอเค ไปต่อช่วงที่ 3 ดีกว่าครับ ช่วงที่ 3 ครับ Solo Leveling ก่อนที่จะไป fight กัน อย่างที่บอกครับ ช่วงนี้เรามาปรับกราฟิกลงมาดีกว่า ดูซิว่ามันจะทำให้ลื่นขึ้นขนาดไหน และอีกอย่างนะครับที่สำคัญนี่ติดพัดลมช่วยแล้ว ช่วยกันหลาย ๆ ทางครับ ตอนนี้มันคือปรับสุดทุกอย่างเราจะปรับเป็น ทั่วไปแล้วกัน preset ทั่วไป frame rate เป็น 60 อย่างอื่นก็ไม่ต้องแตะต้องเลยครับ ให้เป็นอย่างนี้ไป
Okay.
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปเล่นเข้า fight ดูครับ มา
I need to hunt efficiently.
เข้า fight ละบันทึก frame rate ก่อน ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่
To warm up.
40 องศานะครับ CPU usage ประมาณ 80 กว่า frame rate อยู่ที่ 50 ปลาย 60 อยู่ครับ
I'm going to miss?
พอปรับเป็นกราฟิกทั่วไป ติดพัดลมช่วย ดูดีขึ้นเยอะเลยฮะ
Very good.
เวลาเข้า fight ยังอยู่ที่ 50 ปลาย 60 อยู่ จัดไปครับเด็กๆ fight effect เยอะๆ ก็ยังอยู่ที่ 50 ปลาย 60 อยู่นะ ดูดิ เริ่มเห็นลงไป 40 ปลายๆบ้างครับ เคลียร์ ต่อไป ไปกันต่อฮะ เล่นกราฟิกแบบทั่วไปเนี่ย ผ่านมา 5 นาที ดีขึ้นเยอะจริงๆฮะ แล้วเอาจริงนะผมก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างระหว่างกราฟิก ปรับสุดกับกราฟิกทั่วไปเท่าไหร่เลยฮะ คือภาพยังสวยอยู่ แล้ว frame rate ดีขึ้นขนาดนี้โอเคเลย จริงๆต้องไปลองเกมนี้กับ iQOO 13 อะ ว่าจะขนาดไหน เกมนี้ลองผ่านมา 2 รุ่นคือ F6 กับตัวนี้ ก็อย่างที่เห็นอะมันคือ ถ้าปรับสุดอะไม่ไหวทั้งคู่ เรียบร้อยไหม ปิดงาน โป้ง เคลียร์ ระหว่าง cutscene แบบเนี้ย มันจะมีช่วงที่มันเฟรมหล่นลงไปแบบ0เฟรม3เฟรมอะไรเงี้ย ทำให้ค่าเฉลี่ยมันอาจจะดู ตกไปนะครับ frame rate แต่จริง เนี่ยดูภาพรวมดีกว่าว่ามัน frame rate สูงอยู่นะ ถ้าปรับกราฟิกแบบนี้ เจอกับบอสตัวค่อนข้างใหญ่เลยตัวเนี้ย fight นี้จบเดี๋ยวไปสรุปกันได้แล้วฮะ
It's over. You think I'm going to miss?
ขนาดเอฟเฟกต์ต่อสู้หนักๆแบบเนี้ย ยังไม่ค่อยหล่นเลยฮะ เกมนี้ถ้าจะเล่นปรับสุดนี้ต้องแบบ ชิประดับ เรือธงตัวท็อปสุดของปีมั้งประมาณนั้น
Mistake.
อ้าว ไม่ผ่านฮะ แต่ไม่เป็นไรเราครบเวลา 30 นาทีแล้วครับ กับการ test วันนี้ โอเค ไปสรุปกันดีกว่า ช่วงที่ 3 นะครับ Solo Leveling ครับ Poco X7 Pro ลองปรับกราฟิกลงมาจากสุดเป็นกราฟิกทั่วไป แล้วก็ติดพัดลมช่วยด้วย อ่านหน้าจอด้วย Average Frame Rate อยู่ที่ 55.5 ดีขึ้นแบบชัดเจนเลยฮะ ดูที่กราฟประกอบก็จะเห็นว่านี่เห็นไหมเกาะอยู่ที่ 50-60 เกือบตลอดทั้งเกม ไอช่วงที่ลงมาเยอะๆเนี่ย เป็นช่วงที่แบบว่ามันจบด่านนึงออกมาสู่ล็อบบี้แล้วก็รอเข้าด่านต่อไป frame time ก็ดีขึ้นมานิดนึงครับ ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ max สุด 41.6 เป็นปกติครับ เพราะว่าเราใช้พัดลมช่วย อุณหภูมิเย็นลงมา 3-4 องศาเลย การกินไฟ average อยู่ที่ 7 วัตต์ถ้วน ตรงเนี้ยที่มันเยอะขึ้นเพราะว่ามันสามารถดัน frame rate ที่อยู่ในระดับสูงนานขึ้น ซึ่งก็ปกติที่มันจะกินไฟต่อเนื่องเยอะขึ้นครับ CPU usage ใช้น้อยลงมานิดนึงครับ ประมาณ 60-70 ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เล่นมา 30 นาทีครึ่งชั่วโมงนั่นแหละประมาณนั้น แบตเหลืออยู่ 85 ลดไป 15% ก็ถือว่าลดไปเยอะนะเกมนี้กินกราฟิกหนักจริง สรุปนะครับ Solo Leveling กับ Poco X7 Pro ถ้าเล่นแบบปรับสุดทุกอย่างไม่ค่อย work ครับ ไม่ว่าจะอัดหรือแม่หน้าจอ frame rate ไม่นิ่ง 60 ก็จริงแต่หล่นมา 20-30 ให้เห็นบ่อย preset ที่ดีที่สุดของกราฟิกเกมนี้คือทั่วไปครับ พอปรับกราฟิกลงมาที่ทั่วไปเนี่ย ดีขึ้นชัดเจนครับ frame rate เสถียรขึ้นเยอะ แล้วยิ่งติดพัดลมช่วยด้วยเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เสียงลำโพงดังมากครับเกมนี้ดังกว่าเกมอื่นๆที่ผ่านมา โอเคเลย เปิดแค่ 85%ส่วนการ touch screen ไม่มีปัญหาครับดีอยู่แล้ว เหมือนเดิมนะครับ อยากให้ test เกมไหนหรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ